ระหว่างที่จูอิงไถแปลงโฉม เธอเตรียมตัวบอกลาพ่อแม่ เธอเป็นบุตรสาวที่มีความรับผิดชอบเสมอ คอยอยู่บ้านเย็บปักถักร้อย และทำให้พ่อแม่ภูมิใจ แม้จะมีเพียงเด็กผู้ชายที่สามารถเข้าโรงเรียนขงจื๊อในหางโจว สิ่งที่อิงไถต้องการที่สุดก็คือการไปเรียนหนังสือ เธอขอพ่อแม่ให้เธอเข้าเรียนโดยแต่งกายเป็นเด็กผู้ชาย เมื่อเห็นความมุ่งมั่นและการปลอมตัวแสนฉลาด พวกเขาก็ตอบตกลง แต่พวกเขาอนุญาตโดยมีข้อแม้ เธอต้องสัญญาว่าจะปกปิดตัวตนที่แท้จริง และต้องกลับมาทำตามประเพณีที่พ่อแม่วางไว้ในภายหลัง อิงไถเดินทางสู่หางโจวด้วยใจเบิกบาน เธอเจอทางแยกระหว่างทาง เธอไม่รู้จะไปทางไหน แล้วก็มีเด็กหนุ่มเดินเข้ามา เมื่อสบตากัน พวกเขาก็เกิดความผูกพันทันใด อิงไถทราบว่าเขาชื่อเหลียงซานป๋อ เขาจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่โรงเรียน พวกเขาจึงเดินด้วยกันไปจนสุดทาง พูดคุยกันอย่างออกรส อิงไถพบว่าแม้เธอจะปลอมตัวอย่างหมดจด เธอก็ยังสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ทั้งสองตกลงใจฉลองมิตรภาพที่แสนลึกซึ้ง ยืนยาว และสาบานเป็นพี่น้องกัน อิงไถจมอยู่ในกองหนังสือที่โรงเรียน อ่านหนังสือกับซานป๋อจนดึกดื่น ทั้งสองรู้สึกราวกับอยู่บ้าน ตอนที่อยู่ด้วยกัน พวกเขาอยู่ห้องเดียวกัน แม้ซานป๋อจะมีคำถามบางอย่าง อิงไถมักใช้ห้องน้ำตามลำพัง ติดกระดุมชุดหนาสูงถึงคาง ไม่ว่าอากาศจะเป็นเช่นไร อิงไถได้ยินนักเรียนคนอื่นบ่นเรื่องท่าทีประหลาดของเธอบ่อยครั้ง ปีเดือนเคลื่อนผ่าน อิงไถทำผลการเรียนได้ยอดเยี่ยม คิดว่าอดีตและอนาคตที่ถูกวางไว้ช่างห่างไกลออกไป แต่การนินทาหนาหูขึ้นทุกวัน ผ่านไปสามปี เธอจำต้องลาออก อิงไถขอให้ซานป๋อไปเยี่ยมเธอทั้งน้ำตา เมื่ออิงไถกลับถึงบ้าน พ่อแม่ประกาศว่าตระกูลหม่าจากหมู่บ้านข้างเคียง ส่งแม่สื่อมาเพื่อสู่ขอให้อิงไถแต่งงานกับลูกชาย พวกเขาเห็นว่าทั้งคู่เหมาะสมกันและตอบตกลง อิงไถกลบเกลื่อนความผิดหวังและเคารพการตัดสินใจของพวกเขา แต่ระหว่างเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตใหม่ เธอคิดถึงซานป๋อ เมื่อไม่มีอิงไถอยู่ข้างๆ เขาก็ไม่มีสมาธิกับการเรียน เมื่อซานป๋อแวะไปเยี่ยมที่บ้านอิงไถ เขาพบกับหญิงสาวผู้หนึ่ง เขาจะเอ่ยถามหาพี่ชายของเธอ แต่เมื่อสบตา เขาก็รู้แน่แก่ใจว่านี่คือเพื่อนที่เขารักเสมอมา ซานปอรู้ว่าตนทนไม่ได้ที่จะต้องแยกจากอิงไถอีกครั้ง และขอเธอแต่งงาน แต่ต้องใจสลายเมื่ออิงไถบอกว่าเธอมั่นกับผู้อื่นแล้ว ซานปอสิ้นหวัง แต่ก็เข้าใจว่าอิงไถต้องทำตามความต้องการของพ่อแม่ พวกเขาแยกจากกันอีกครั้ง ซานปอล้มป่วยและอาการทรุดลงทุกวัน ครอบครัวเขาเป็นกังวล จึงส่งแม่สื่อไปยังตระกูลจู แต่เนื่องจากอิงไถมั่นหมายไปแล้ว พ่อของเธอจึงปฏิเสธการสู่ขอ หากทำผิดแผกออกไปจะทำให้ทั้งสองตระกูลต้องอับอาย ซานปออาการทรุดหนักกว่าเดิม รู้ว่าตนคงอยู่ไม่ถึงงานแต่ง ซานปอเขียนจดหมายลาตายให้อิงไถ หากอิงไถรักเขา เขาขอให้เธอจุดธูปหน้าหลุมศพของเขา ระหว่างที่เดินทางไปหาตระกูลมา เมื่อวันแต่งงานของอิงไถมาถึง บรรยากาศราวกับงานศพ ขณะที่ขบวนแห่เคลื่อนผ่านเมืองใต้พายุ อิงไถหยุดและคุกเข่าหน้าหลุมศพของซานป๋อ จุดธูปและอธิษฐานทั้งน้ำตา ทันใดนั้นเกิดเสียงฟ้าร้องขึ้นจากข้างบน และสายฟ้าฟาดบนหลุมศพจนหินแตกร้าว อิงไถกระโจนลงไปด้วยใจอันเด็ดเดี่ยว เมื่อพ่อแม่รีบเข้าไปช่วยบุตรสาว ผีเสื้อสองตัวกระพือปีกออกมาจากรอยแยก ครั้งนี้ อิงไถแปลงกายอย่างถาวร เธอได้บินเคียงข้างซานป๋ออย่างอิสระไปชั่วนิรันดร์ เรื่องราวที่เราถ่ายทอดช่วยให้คนอื่นเข้าใจอดีตได้ดีขึ้น และบางครั้งก็ช่วยให้เข้าใจปัจจุบันได้ด้วย สมัครสมาชิกช่องของเราแล้วจะไม่พลาดเรื่องราวในตำนาน